นี่
ว้าวอาสีชมพู
อันนี้เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ที่สวนเยาวภานะคะ
ค่อยนะลูกนะ
น้องเอย่าเลือกกิจกรรม paint เสื้อค่ะเพื่อนๆ โดยใช้ดินสอไม้นะคะ ทำเป็นขอบรูปสัตว์ก่อน แล้วใช้ สีเทียนสำหรับ paint เสื้อนะคะ ระบายลงไป ในกรอบตัวสัตว์ให้เต็มตัวนะคะ
ต่อไหม
อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเสื้อที่น้องเอย่าทำเป็นลายจนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปรีดนะคะ ลายมันก็จะติดทนแล้วก็ซึมเข้าไปในเสื้อค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
สามารถนำไปใส่และซักได้ตามปกติค่ะ
เออมีสองสีด้วยลูก
เขาจะทำเป็นเรนโบว์ใช่ไหมลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่เอย่าจะทำออกมาเป็นตัวอะไร
หวาน ตัวหวาน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราทำเสื้อของเราเสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ เป็น เป็นม้า เป็นเสือหรืออะไรก็ได้ค่ะ ไว้เดี๋ยวเพื่อนๆมาทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนหนูนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย